นะคะติดหนึ่งข่าวดาวเอามาช่วยทางโรงเรียนเนาะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยตัวเองแต่งตัวเรียบร้อยหนูไม่เรียบร้อยอย่าเพิ่งถ่ายเด้อ
อะไรเต็งไปดิ เอาจ้ะเอาจ้ะ
อ่า
ไปยังแต่งตัวเรียบร้อย
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ครับ
สถานการณ์ก็คือว่า มีหน่วยงานอย่างวันเนี้ยมีตำรวจมาช่วย
อืม
ล้างทำความสะอาดเทศบาลมาล้างให้
ผมเห็นอยู่เมื่อกี้
ใช่ค่ะ
ผมเข้ามาก่อนแล้วรอบแรก
อันนั้นทีมเทศบาลก็คือเพื่อที่ว่าวันจันทร์เนี้ยเราจะเปิดเรียน
อืม
อ่าค่ะ
อ๋อจะไปเรียน
เพราะว่าใช่ค่ะเพราะว่าเด็กยังไม่สอบแต่ว่าคือภายในห้องก็ยังไม่ได้มีการตกแต่งอะไรก็ยังเป็นห้องโล่งๆยังไม่ได้เอาของเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะนอกนั้นก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะต้องสำรวจว่าสีอาคารบาง หลายๆอาคารที่ว่ามัน
เสีย
บวมหรือมันอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำไป
อืม ขอเลขบัญชีโรงเรียนได้ไหมแอดเขาอะ
ก็เดี๋ยว
ได้ไหมคะ
ค่อยคุยกันเดี๋ยวเรา
หรือว่าเราค่อยแจ้งทีหลังเนาะ
อยู่ในเพจอยู่ในเพจค่ะอยู่ในเพจ
อ๋อโอเคโอเค
หลักๆคือ ถ้าผมไปเปิดหมวกหรืออะไรมาเนี่ยครับ ถ้าสะดวกเป็นซื้อสิ่งของซื้ออะไรพวกเนี้ยส่วนมากจะขาดเป็นห้างครับหรือว่าจะเป็นปัจจัยดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
คือตอนเนี้ย
เอาโทรศัพท์
ก็คืออย่างพวกชุดนักเรียนอย่างเงี้ยชุดนักเรียนหรือว่ารองเท้าอย่างเงี้ยก็น่าจะพอสมควรและอุปกรณ์การเรียน
ครับ
ก็ มี
แป๊บนึง
สำหรับการเปิดเรียนในวันจันทร์นี้นะคะแต่ตอนนี้ก็คือว่าอย่างโรงเรียนอ่ะไม่ได้มีแค่ชุดนักเรียนเนาะก็ยังมีชุดลูกเสือ
มีหลายอย่าง
ยังมีชุดลูกเสือชุดพละหรือแม้กระทั่งชุด ที่เป็น เขาเรียกว่าวันธรรมะของโรงเรียน
อืม
ค่ะอันเนี้ยก็เด็กนักเรียนก็ น่าจะ ยังต้องการแต่ว่าพอดีว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่จะสอบเราก็เลยยังไม่ได้ขอความอนุเคราะห์ใครเพราะว่า มันคงจะยังไม่ได้ใช้แต่ว่าเปิดเทอม2เนี่ยยังต้องใช้แน่ๆค่ะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเราก็ยังไม่แน่ใจว่าบ้านของเด็กเนี่ยเขาจะมีกำลังที่จะซื้อไหมอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็น พวก
อะไร
อย่าง แปลงเกษตรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนที่มันโดนโคลนโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องค่อยๆทำไปแต่หลักๆเบื้องต้นก็คือว่าต้องการให้เด็กมาเรียนให้ได้วันจันทร์นี้ก่อนเพราะว่า
ครับ อืม
คือเด็กเขายังไม่ได้สอบเราก็เป็นห่วงว่า มันจะปิดเทอมแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเด็กเวลาเรียน ก็อย่างว่าเนาะสถานการณ์โควิดก่อนหน้านี้มันก็ทำให้เด็กแบบเรียนได้ไม่เต็มที่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะคะแล้วมาเจออย่างนี้อีกก็เลยแบบค่อนข้างเป็นห่วงนิดนึงก็เลยอยากให้เปิดเรียนเพื่อให้เด็กมาเรียนมาสอบเก็บคะแนนอะไรให้มันเสร็จสิ้นไปก่อนแล้วเดี๋ยว
อืม
ช่วงปิดเทอมอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะค่อยๆบูรณะค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตอัดคลิปว่าท่านผอ.อนุญาตให้ทำให้ไปดีดพิณเนาะค่ะเนาะดีดพิณช่วยโรงเรียนเนาะเดี๋ยวเขา
ไม่ทำ เพราะว่า
ค่ะค่ะ
หาว่าเราโกหก
เดี๋ยวหาว่าเราไปแอบอ้างเอาไปแล้วไปเอาส่วนตัวหรือเปล่ามันก็จะมี
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
แต่เราไม่รู้
ก็ขออนุญาตนำภาพท่านผอ.กับน้องติดดึบอะค่ะไปทำโปสเตอร์
ได้ไหมแต่ว่าเราทำรูปขึ้นมาว่าเฮ้ยผมไปมอบโรงเรียนนี้นะก็เป็นชื่อโรงเรียนอย่างเงี้ย
ใช่นะคะ
เพราะมันก็จะเป็นแรงตรงนี้ด้วยก็เป็นคำพูดที่เหมือนท่านผอ.ว่าอนุญาตนะให้ไปทำตรงนี้แล้วจากช่องติดหนึบข่าวดัง
ค่ะ ค่ะ
ใช
อ๋อค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
่เนาะ
ค่ะก็ยินดีค่ะยินดีทางโรงเรียนยินดีค่ะที่ทางช่องติดหนึบข่าวดำข่าว
อ๋อ ครับ
ข่าวดัง
ข่าวดัง
ดังนะคะ <laughs> จะมามีกิจกรรมดีๆมาช่วยเหลือโรงเรียนนะคะเพราะว่าโรงเรียนเราก็
ครับ
ยังต้องการการบูรณะฟื้นฟูหลังจากนี้อีกนะคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
อาตี
ขอบคุณมากนะ
ถ่ายรูปกับท่านผอ
ขอบคุณค่ะ
เนาะขอถ่ายรูปแล้วกันนะครับ
เลย มาถ่ายรูปเนาะ
เนาะ
ถ่ายรูปกับ หลายๆคนไหม
หลายคนก็ยิ่งดีนะครับเป็นทีม
อาจารย์หลายๆคนยิ่ง
อัน
ขออนุญาตครับ
ดีเนาะ
นี้เป็นผู้ปกครองเด็กค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะถ่ายได้ถ่าย
มาช่วย
ร่วมถ่ายก็ได้ครับ
ได้มาถ่ายร่วมๆถ่ายหลายๆคนเนาะ
ช่วย
ถ่ายรูปก็
ถ่ายรูปใกล้ๆอ่ะ
นะครับ
หนึ่งสองสาม เอาเขามากดวิดีโอเฉยเลยแป๊บนะคะอ่ะหนึ่งสองสามตัวเองเอาผ้าปิดปากออกหน่อย
เอาล่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะช่องติดหนึ่งข่าวดัง
ได้ไหม ครับ
เมื่อกี้เข้าไปติดตามให้แล้วนะคะใน
ใช่ไหมคะอุ้ยขอบคุณมาก
อ๋อ เปิดหน้าได้แอดหน่อยครับเปิดแล้วเปิดแล้ว
แหม
นี่ค่ะ
อ๋อ
นั่นผอ.เนาะ
100,000มีคนติดตามนะคะ อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่
อ๋อ
เนี่ย
ค่ะค่ะ
ก็ทำคลิปเรื่อยเปื่อยนะคะแต่ว่าส่วนมากก็แต่ว่าที่เป็นคลิปดังๆก็คือ
ข่าวลุงพล
ป้าแตน
อ๋อ
ทำข่าวลุงพลป้าแตนเป็นหลัก
อ๋อ
โหตามไปถึงนู่นเลยนี่หนูเป็นคนมุกดาหาร
เอาบ่อ๋อ
อื ม
คนมุกดาหาร
คนลูกทหารมาค่ะนั่นแหละค่ะส่วนมากก็จะเป็นที่ที่ดังๆสุดๆที่แบบคนส่วนมากจะมีแต่
FC ลุงพล
FC ที่ใจบุญนะคะนั่นแหละค่ะเนาะเขาก็แบบสนับสนุนให้มาช่วยทางโรงเรียนด้วย
อ๋อ
อืม
น้ำท่วมนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
ค่ะ
มากครับ